สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมป๋ากรนะครับ หรือช่องภาสกรสุขยิ่งนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่นะครับ พอดีผม ตัดมาจากแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เป็นอ้อยตอนะครับ เป็นอ้อยพันธุ์ใหม่ ปี 08 นะครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน ผมจะมารีวิวอ้อยให้ดูนะครับ ที่ผมตอนนั้นที่ผมเคยบอกไว้ว่า เดี๋ยวถ้าอ้อย โตขึ้นมาได้1 เดือน แล้ว ผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ชมอีกครั้งนะครับ นี่นะครับ อ้อย1 เดือน เป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมปลูกร่องคู่นะครับ ตรงกลางที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นผักบุ้งนะครับ คุมไม่อยู่นะครับ จะต้องมาฉีดยาเก็บ ทีหลังครับ พอดีวันนี้ฝนเมื่อคืนฝนตก กำลังจะให้ น้ำหยด แล้วก็ใส่ปุ๋ย ทางสายน้ำหยด พอดีฝนตกมาก็เลยเปลี่ยนโปรแกรมมา หว่านปุ๋ยยูเรีย เร่งกระตุ้นให้เขาโต แล้วเราจะไปดู อ้อยตอนะครับ ว่าเขาแตกกอเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับการแตกกอของเขา แตกเยอะไหมครับ ลูกเพียบเลยนะครับ ลูกเยอะมาก แตกกอเยอะมากครับ ตรงนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นคนละเบอร์ครับ แต่ที่เห็นไกลๆนู้น อันนี้เป็นเบอร์เดียวกันครับ เบอร์เดียวกับที่ตัดแล้วนะครับ อันนี้เป็นคนละเบอร์ครับ แต่เป็นปี 08 เหมือนกันครับ ความสูงตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ใกล้ๆ4 เมตรครับ ลำใหญ่แล้วก็สูงมากครับ แล้วก็ จะไม่ค่อยทิ้งหน่อ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ อ๋อลืมบอกไปว่า อ้อยที่ท่านเห็นอยู่นี้ข้างนี้นะครับ เป็นอ้อยอายุ7 เดือนนะครับ แล้วแปลงที่ทำอยู่นี้ ไม่ค่อยได้ฉีดยาครับ เป็นแปลงส่วนตัวครับ แปลงของผมทำเอง ฉีดยาคุมไปแค่2 ครั้ง ฉีดครั้งแรกตั้งแต่คุมตั้งแต่ตอนตัด แต่ตรงนี้ใช้คนตัดไปก็ยังไม่ได้คุมครับ เพราะว่าเป็นใบคุมอยู่ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมอีก เดือนหน้านะครับ ถ้าไม่ลืมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ